สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับครูวรรณที่จะพาทุกคนพูดภาษาพม่าในฉบับง่ายๆ ก่อนหน้านี้นะคะครูได้เปิดคอร์สคำศัพท์ในฉบับเข้มข้น เพื่อให้ทุกคนเนี่ยนำไปต่อยอดเป็นประโยคได้ จากในคอร์สนะคะ ยิ่งตอกย้ำให้ครูเห็นว่า การที่เราจะพูดภาษาพม่าในตอนเริ่มต้น แบบเป็นประโยคได้นั้นต้องใช้เวลา แต่ถ้าเกิดเรามีการสะสมคำศัพท์ที่มากพอ มีคำศัพท์ในคลังมากขึ้นนะคะ เมื่อเรานำคำศัพท์เหล่านี้ไปต่อยอดเป็นประโยคจะง่ายขึ้นค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาฝึกท่องคำศัพท์ที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวันอีกหนึ่งหัวข้อ นั่นก็คือคำตรงกันข้าม เดี๋ยวเราเข้าไปฝึกด้านในกันเลยค่ะ เริ่มต้นคำแรกนะคะคำนี้เอาไปพูดกับคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักได้เลยค่ะคำว่ารัก ชิดแด ชิดแด รักค่ะคำต่อมาค่ะคำว่าเกลียด มงแด มงแด เกลียดคำว่าใกล้ออกเสียงว่า นี้แด นี้แด ใกล้ และตรงข้ามกับคำว่าใกล้ก็คือ ไกล ออกเสียงว่า เวแด เวแด ไกลค่ะ ต่อมานะคะคำว่าอ้วน อ้วนออกเสียงว่า ว่าแด ว่าแด อ้วนค่ะ และตรงข้ามกับคำว่าอ้วนก็คือ ผอม เป่งแด เป่งแด ผอม คำต่อมานะคะคำว่า ยาก แคกแด แคกแด พอเราได้คำศัพท์แล้วเราก็มาฝึกใส่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ภาษาพม่า ยาก เราก็จะเอามาใส่ในประโยคจุดๆๆกะ แคกแด ภาษาพม่าออกเสียงว่า เมียนมาสกา เมียนมาสกากะ แคกแด กะตัวนี้จะบ่งบอก subject เฉยๆนะคะ เน้นประธานค่ะ เมียนมาสกากะ แคกแด ภาษาพม่า ยาก เห็นไหมคะ พอเราได้คำศัพท์ แล้วเอาคำศัพท์นั้นมาใส่ในประโยค เราก็จะพูดเป็นประโยคได้ง่ายขึ้นค่ะ ตรงกันข้ามกับคำว่ายากก็คือ လွယ်တယ်นะคะลอลิงวอแหวนควบกล้ำเลยนะคะလွယ်တယ်ง่าย ยกตัวอย่างเช่น ไทยสกากะလွယ်တယ်ภาษาไทยก็คือไทยสกา ใส่ในโครงสร้างจุดๆๆกะလွယ်တယ်ไทยสกากะလွယ်တယ်ภาษาไทยง่าย ต่อมานะคะคำว่า ราคาถูก เซปอแดนะคะคำว่าเซคำนี้แปลได้คำที่หนึ่งคือ แปลได้ว่า ตลาด ความหมายที่2แปลว่า ราคาค่ะ กรณีนี้เราจะใช้ความหมายว่าราคามาเป็นตัวช่วยนะคะ เซปอเด เซปอเดราคาถูกค่ะ ตรงข้ามกับคำว่าราคาถูกก็คือราคาแพง เมื่อกี้เรียนไปแล้วว่า เซแปลว่า ราคา จีเดแปลว่าใหญ่ค่ะ ราคาที่มันใหญ่ก็คือ ราคาแพงนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะเห็นภาพตามใช่ไหมเซจีเดราคาแพงค่ะ ในวันนี้นะคะก็เป็นเพียงบางส่วนของหัวข้อคำตรงกันข้ามค่ะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วแค่เราท่องศัพท์เนี่ยก็ถือว่าได้ช่วยการฝึกภาษาพม่าในเบื้องต้นได้เยอะมากๆเลย เมื่อเอาคำศัพท์มาใส่ในประโยคอย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างไป จะรู้สึกง่ายเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ครูอยากมาชวนทุกคนมาท่องศัพท์ด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูด้วย และที่สำคัญทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปที่มีเนื้อหาสาระความรู้ และเราจะเก่งภาษาพม่าไปด้วยกันค่ะสำหรับในคลิปหน้าเดียวมาติดตามกันต่อว่าคำตรงกันข้ามในส่วนที่2นั้นจะมีคำว่าอะไรบ้างสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ตาตา